เข้าไป เธอจะต้องอยู่ที่นี่
ฮะแล้วเธอคือใครอ่ะ อ๋อ รูมเมทสินะ
อ่ะฮะ ฉันโคลอี้ตอนนี้เราคือรูเมทกันนะ
แล้วเธอโดนจับข้อหาอะไร
ก็ฉันเอาตุ๊กตาของเพื่อนไปแล้วไม่ได้คืนเลยน่ะฉันก็เลยถูกมาจับในขังในคุกส่วนตุ๊กตาก็ถูกยึดไปแล้ว
พวกเธอมองอะไรกัน ฉันกำลังศึกษาหลักฐานอยู่
เขาน่ารักมากๆเลย
รูมเมทเขาคือเจ้าหน้าที่นะ
แล้วไงล่ะ ว่าแต่เธอถูกจับข้อหาอะไรเหรอ
23-9 traffic stop 20th, 4 King, X-ray Young 228.
5 and 7, we're
QTL 57, Roger, we'll show you en route 2.
ไม่สำคัญหรอก
ในนี้ไม่ค่อยสบายเลยอ่ะหวังว่าฉันคงไม่ต้องอยู่ที่นี่นานๆนะ
ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกัน
ลุกขึ้น
ฮะรับทราบค่ะฉันพร้อมสำหรับทุกอย่างเลย
เก่งมากๆ ลุกขึ้น
พูดว่าอะไรนะ
ลุกขึ้นฉันต้องการถ่ายรูปเก็บหลักฐาน
ตามที่ต้องการหัวหน้า
ยิ้มเดี๋ยวนี้ เธอต้องยิ้มให้กว้างกว่านี้
จัดไปหัวหน้า
นี่เธอไปเอาหมากฝรั่งมาจากไหนกันคายออกมา
<laughs> ตามที่ต้องการหัวหน้า
นึกถึงพฤติกรรมแย่ๆของเธอเอาไว้
เออ
ทีนี้เธอต้องถ่ายรูป
ฉันยังไม่พร้อมเลยอ่ะแต่ต้องไป
ยิ้มอีกหน่อย อืม ไม่ได้เลยสักรูป เธอต้องผ่อนคลายมากกว่านี้
ฉันรู้ แต่วันนี้รู้สึกถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่นา
เธอต้องการท่าโพส
โอ้
เฮ้ย แล้วจะถ่ายรูปฉันเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้จริงด้วย หวังว่าเธอจะเข้าใจแล้วนะ
อ่ะฮะ
ค่ะ
เธอเป็นคนทำรูปถ่ายฉันพังนะ แบบนี้เธอต้องช่วยฉันจีบนที่เดี๋ยวนี้เลยนะ
พูดอะไรของเธอ
ฉัน หมายถึง
<laughs> ไม่เอานะฉันแค่ล้อเล่น <laughs> ก็ได้ยังไงที่นี่ก็น่าเบื่ออยู่แล้ว แต่เธอต้องแต่งหน้าสักหน่อยหัวหน้าจะจดจำเธอไปตลอดชีวิต
แต่ฉันแต่งหน้าไม่เป็นนี่นะ แต่ที่นี่ก็ไม่มีแป้งแน่นอนเลย
ปล่อยให้ฉันจัดการเองฉันรู้ว่าต้องทำยังไง
อะไรเนี่ยเธอมาทำไมอ่ะ
ไม่มีเวลามาอธิบาย กินสิ เร็วเข้า
ถามจริง
กินเข้าไป ไม่อะมีอะไรขาดไป ไม่อะยังไม่ปังอยู่ดี P.U. Perfect เลยไปที่เตียงของเธอสิฉันจะเล่าหัวหน้าให้
อะไรแหกคุกเหรอ
มีอะไรหัวหน้าฉันแค่เปิดเพลง ปั๊มปั๊ม
ห้ามส่งเสียงดังหลัง5 ทุ่มเข้าใจไหม
ขอโทษค่ะฉันไม่เคยรู้กฎมาก่อน
ก็นึกว่ามี
โอ้ ฮะไปกันเถอะ
ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย อืม อืม
ฉันไม่มีทางทำให้เขาสนใจได้เลยถ้างั้นฉันต้องคิดแผนแหกคุกแล้วล่ะ โอ้ ฟังนะ
โอ้เฮ้ย เธอเองเหรอรูมเมท
ฟังนะ เธอได้คิดจะหนีออกจากคุกบ้างไหมเนี่ย
พูดถึงช่องระบายอากาศใช่ไหมรูมเมท
อ่ะฮะ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกรูมเมทต้องใช้ไขควง
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงน่ะ
เฮ้ย หัวหน้าฉันต้องการความช่วยเหลือ
เธอคิดจะทำอะไรของเธอเนี่ย มีอะไรอีก
เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู
โอ้เจ๋งเป็นบ้า
ดูนะว่าฉันทำอะไรได้อีก
โอ้ น่าสนใจ โอ้
<laughs>
อะไรเหนื่อยไง นั่งลงสิขาอ่อนแรงจริงๆเลย
ขอบคุณ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้สุดยอด
ฮ่า ฮ่า โอ้เราต้องไปทางนั้น ไม่เสียแรงที่ฉันเล่นยิมนาสติกมาตั้ง3 ปี ฮะ Oops เรามีปัญหาแล้วล่ะ กุญแจล็อกอยู่น่ะ
เดี๋ยวฉันจะพังมันเองอะไร
ฮันน่าอย่าหนีฉันไปอย่าหนีไป
จะทำยังไงอะ
หนีไปเลยเพื่อนรัก